สวัสดีจ้า วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ PrePlay ผู้ไม่ให้เราได้อยู่เฉย จัดแท็บเล็ตของ Honor มาให้เราทดลองได้ใช้งานค่ะ วันนี้จะเป็น HONOR Pad 9 ในราคา 10,900 บาท ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคน เข้าไปดูกันได้นะ จะมีโปรโมชั่นหรือส่วนลดอะไรก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ใหญ่หน้าจอใหญ่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ดีไซน์สวยมาก บางเลยนะคะ บาง 6.96 มิลลิเมตรนะคะทุกคน น้ำหนักก็ 555 กรัมนะคะ500 กรัมนิดๆนะคะ ชอบมากเลย จับถนัดมือนะคะทุกคน วัสดุดีมากค่ะ แข็งแรงทนทาน ดูนี่ น้ำหนักพอดีนะคะ แต่ว่าถ้าจับนานๆก็จะเมื่อยมือนะ เพราะมันหน้าจอใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแป๊บนึงนะคะ ก็คือ เดี๋ยวดูดีไซน์ก่อนนะก็จับปีกแป๊บนึงเพราะว่ามันใหญ่นะคะเดี๋ยวเรา นี่ กลับมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เจอกล้องเลยนะคะ ดูดีไซน์เขาสวยนะคะ เหมือนให้เราเหมือนพระจันทร์เสี้ยวไหมทุกคนนี้เนาะสวย สีสวยมากนะคะ วัสดุดีด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ อย่างหนึ่งที่จึ้งมากนะคะ ก็คือลำโพง 8 ตัวนะคะ ทุกคนลำโพงสเตอริโอ 8 ตัวนะคะ อยู่บนอยู่ล่าง อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะคะ นี่ นี่ นี่บนล่างนะคะ ทุกคน ปุ่มก็จะอยู่ปุ่ม power ปุ่มลดเสียงบวกเสียงอยู่ด้วยกันนะคะ ฝั่งนี้นะ นี่ค่ะ ลำโพง 8 ตัวเอาแบบจุใจ เปิดเพลงฟังดูหนัง เล่นเกมครบใน rate มือถือrate แท็บเล็ตราคานี้ก็คือโอเคเลยนะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะนี่ พอใช้ มือถือมาแท็บเล็ตก็จะแบบ พูดผิดนิดนึงเนาะ นะคะ แล้วก็ส่วนจอภาพนะคะ ก็จะเป็น TFT LCD นะคะ ขนาดหน้าจอ 12.1 นิ้วนะคะ แต่ว่าหน้าจอชัดนะทุกคน ชอบมาก ความละเอียดนะคะ 2.5K นี่ อัตรา refresh rate ลื่นไหล 120 Hz นะคะ โอ้ที่เราชอบมากก็คือ รองรับปากกานะคะ Honor Choice Pencil นะคะทุกคน ปากกา นี่ปากกานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานปากกาให้ดูนะ เดี๋ยวลอง แต่ว่าถ้าสมมตินี่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่มันไม่ขึ้นใช่ไหม แล้วก็กดปลุกมันนะคะ ตื่นตื่นตื่นแค่กดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมมันตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วนี่นะคะ แล้วก็กดไปตรงนี้นะทุกคน นี่ค่ะ เขียนโน้ตเนาะเราลองโน้ตนี่เราลองแล้วนะคะ เราเขียนเล่นนะคะ นี่เรากดอันนี้ก็ได้ นี่เราก็ลองนี่ค่ะ ลองแล้วเนี่ยวางได้นะคะ วางมือได้ นี่ไง นี่ไงทุกคน นี่ก็กดลบเนาะ นี่กดลบเห็นไหม จึ้งไหมทุกคนชอบมาก นี่ โอ้ราคาเรทขนาดนี้นะคะ แท็บเล็ตราคาหมื่น มีทั้งปากกาให้ เคสก็ให้นะคะ เนี่ย ดีอ่ะแล้วก็เขียน นี่ นี่วางเลยนะคะ นี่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 โอ้โห มือ นี่ เห็นไหมคะ เฮ้ย เราเคยใช้ของเราใช้ iPad แล้วเราก็แบบมีปากกาเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เนี่ย ลื่นอ่ะทุกคนดีเลย อันนี้ดีเลยค่ะ เฮ้ย ชอบอ่ะ นี่ดูลบ แล้วลบดี เอ้ย เอา ว่าไม่ได้นะทุกคน ตอนเราทดเล่นตอนพีพีเอามาให้เล่นใหม่ๆ เราก็ชอบอย่างนี้เล่นอย่างนี้แล้วเราก็มารีวิวให้ฟัง ชอบอ่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนไปตรงนี้ก็ได้นะ นี่ไง นี่ กดกลับ กดกลับ โอเค นี่ค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะ CPU ก็จะเป็น Snapdragon นะคะ 6 7 เอ้ยไม่ใช่สิ6 Snapdragon Snap โอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ลิ้นรวยนะทุกคน จะเป็น CPU Snapdragon 6 นะคะ Gen 1 นะแรม8 จิกค่ะ รอม 256 โอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูกล้องหน้านะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ ดูกล้องหลังก่อน นี่ กล้องหลังนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอ นี่ กล้องหลังนะ ขออนุญาตวางนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ โอ้ ถือว่าสวยนะคะ เดี๋ยวลองถ่ายวิดีโอแป๊บนึงนะทุกคน นี่ นี่นะคะ นี่ โอเค อันนี้คือก็ชัดนะคะ เพราะเราบอกตลอดว่าห้องเรามันไฟไม่พอนะคะทุกคน โห ถ่ายได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ชัดนะทุกคน ว่าไม่ได้นะนี่
โอเค อันนี้คือก็ชัดนะคะ
นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองกล้องกัน โอเค รูปภาพเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะคะ โอเค นี่ เราถ่ายเมื่อกี้นี่ไง นี่ไหม ค่ะ ชอบอ่ะ เนี่ย กดออกเลยเห็นไหมคะ ดีมาก หน้าจอชัดนะคะทุกคน นี่ แต่ว่านี้จะไม่รองรับซิมนะคะ ทุกคนก็จะเป็น Wi-Fi แล้วก็ hotspot เปิดมือถือนะคะ hotspot ส่วนที่เราเปิดเราก็จะส่วนมากเราจะใช้ตัวนี้นะคะนี่ ถ้าอยู่ข้างนอกเราก็จะหรือว่าไม่ได้มี Wi-Fi นะคะเราก็ใช้ตัวนี้ก็คือ Tecno Pova 6 Pro นะคะ 5G ด้วยนะทุกคน ใช้ดีมากเลยค่ะ สวยด้วย นี่ สีสวยแล้วก็วัสดุดี ถ้าใครสนใจเราก็จะแนบลิงก์ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เท่มาก นี่นะ แล้วก็เขาจะมีเคสให้ด้วย มีปากกา มีเคส โอ้โห แท็บเล็ตราคา 10,000 ได้ขนาดนี้ก็คือว่าแบบจึ้งแล้วนะคะ อ๋อ พูดถึงกล้องใช่ไหมที่เราถ่ายให้ดู ถ้ากล้องหลังก็จะเป็น 13 ล้าน กล้องหน้า 8 นะคะ แบตให้มา 8,300 มิลลิแอมชาร์จไวนะคะ รองรับชาร์จไว 35 วัตต์ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบลำโพง 8 ตัวกันนะคะ โดยการเข้า YouTube นะทุกคน โอเค นี่เราเปิด ฟังไปแล้ว
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
เดี๋ยวเปิด สูงสุดก่อนนะ
Even when there's no hope, you can still
อันนี้ลด
answer to no, man, I still go. Go,
โอ้
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah.
ฟังเพลงอยู่ อยากเข้าเฟซโอเค แบ่งหน้าจอกันจ้า นี่ เดี๋ยวเราเลือกกันนะ นี่เฟซนะคะ นี่ทุกคน เฟซนะ นี่เห็นไหมทุกคน นี่ค่ะ อยากเข้าเฟซโอเค ไม่อยากฟังเพลงแล้ว นี่ ไม่อยากเล่นในเฟซอย่างเดียว อยากดูแค่เฟซอย่างเดียวแล้วก็แคปไป นี่ค่ะ แล้วก็อย่างเดียว ใช่ไหม
ที่ล้อนะฮะ
โอเค
นี่ครับ
นี่
ฟึบ ล้ม
เอ้า นี่ไงค่ะ ชอบอ่ะ เราปิดนี่ก่อนนะ มันแบ่งหน้าจอได้นะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ ก็จะนี่กดดู กดตัวนี้ ค่ะ นี่แบ่งหน้าจอได้นะ แล้วก็จะเปิดนี่เปิดแอปดูรูปภาพได้ด้วยนะคะ รูปภาพนี้กดได้นะคะ นี่รูปภาพนี้นะ นี่ที่เราถ่ายไว้เห็นไหมคะ นี่กดอย่างนี้เลย ดีนะคะลำโพงก็เสียงแบบชัดเลย แบ่งหน้าจอได้ด้วย มีปากกาด้วย เอาสิ ต้องจัดแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็กดลิงก์ที่เราจะแนบให้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะให้มามีทั้ง ตัวเครื่อง เคสแล้วก็ปากกา Honor Choice Pencil นะคะ แล้วก็ น่าจะที่ชาร์จด้วยนะคะ นี่ ให้มานะคะ ส่วน นี่เราชอบความคมชัดของรูปมากทุกคน นี่เกมเราก็โหลดนะคะ นี่ Netflix มี Netflix เรียบร้อย ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แบ่งหน้าจอปีปากกา ให้มันได้อย่างนี้ เลิศ ต้องจัดแล้วนะ <laughs> แล้วก็รีวิวตามที่เราใช้งานนะคะ เรียวๆไปเลยนะทุกคน พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย